5 วิธีกู้ผิวโทรมให้สวยใสไร้ฝ้า หลายคนนะคะที่ work from home หรือว่าเรียนออนไลน์ หรืออยู่กับบ้านนานๆเข้า จะเริ่มไม่ค่อยอยากจะแต่งตัว ไม่อยากจะแต่งหน้า และบางครั้งเนี่ยก็ปล่อยละเลย ไม่ได้ดูแลผิว สิ่งที่เกิดตามมานะคะ ผิวรู้สึกว่าโทรม ไม่สดใส ไม่เปล่งปลั่ง ฝ้าแถมฝ้าเนี่ยมาอีกต่างหาก วันนี้เราจึงมาแบ่งปันนะคะ เป็นเคล็ดลับ 5 วิธีนี้ค่ะกู้ผิวโทรมให้กลับมาสดใสเปล่งปลั่งและก็ฝ้าจางด้วย ข้อแรกเลยนะคะ หลังจากตื่นนอนให้รีบดื่มน้ำอุ่นทันที เพราะน้ำนี่แหละค่ะจะช่วยในเรื่องของระบบไหลเวียนของเลือดให้ดีขึ้น และช่วยดีท็อกซ์ของเสียที่เราเนี่ยสะสมมาตั้งแต่เรานอนมาเนี่ยทั้งคืน ให้ออกไปด้วยกับปัสสาวะ อย่างเกดเองนะคะ เคล็ดลับที่เกดทำก็คือเป็นน้ำอุ่น ก็คือน้ำอุณหภูมิห้องผสมน้ำร้อนเข้าไปให้อุ่นๆดื่มไปเลยจ้า 4 แก้ว อันนี้เลยนะคะ ของเกดเยอะ ค่อนข้างจะเยอะจริงๆ แต่ 4 แก้วไม่โต ไม่ต้องใหญ่มาก อันนี้เลย 4 แก้ว และจะทำให้เราเนี่ยขับถ่ายคล่องด้วย ขับถ่ายได้ทุกเช้า แล้วก็ปัสสาวะเอาของเสียออกจากร่างกายไป สิ่งที่เกิดขึ้นผิวเราก็จะชุ่มชื้นขึ้นด้วยนะคะ เป็นการกู้ผิวเสียเลย เป็นวิธีแรกข้อที่2ค่ะ ก็คือเรื่องของการที่เราเลือกรับประทานอาหาร ช่วงที่เราเนี่ยอยู่บ้านบางครั้งเนี่ยหยิบจับขนมขบเคี้ยวมาเคี้ยวกันบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นขนมของทอดของมันนะคะ หรือว่าของหวาน ก๊อบแก๊บเนี่ยกินกันเยอะแยะมากมาย ก็จะเกิดเซลลูไลท์ความอ้วน แล้วก็เกิดสารอนุมูลอิสระด้วย ทำให้ผิวเนี่ยดูค่อนข้างจะโทรม ผิวหน้ามัน แล้วก็ทำให้ไม่สดใส สิ่งที่เราต้องปรับเปลี่ยนก็คือหาของกินที่มาทดแทนกัน เช่นผลไม้นะคะ เกดก็มีทริคง่ายๆ ถ้าอย่างใครเนี่ยบอกว่าเลือกค่อนข้างจะยาก ไม่รู้ตอนนี้จะทำยังไง เข้าได้ก็แค่เซเว่น จะซื้ออะไรดี ทริคของเกดนะคะ เวลาเข้าไปของกินเล่นให้เปลี่ยนจากของหวานเป็นของที่กินแล้วเกิดประโยชน์ และก็มีน้ำตาลน้อยที่สุด เช่นอะไรบ้าง จากที่เราจะกินขนมปังหรือเบเกอรี่ ลองไปหาดูเป็นฝรั่งก็ได้ เดี๋ยวนี้เขาจะมีนะคะ เป็นผลไม้สำเร็จรูปที่เขาหั่นเอาไว้แล้ว ฝรั่งก็จะมีวิตามินซี หรือจะเป็นมะเขือเทศ หรือถ้าเราไปดูเนี่ยก็จะมีกล้วยปิ้ง เกดก็ชอบเหมือนกันกล้วยปิ้ง แต่เราจะไม่จิ้มน้ำจิ้มที่เป็นน้ำตาลหวานๆ อันนี้แหละค่ะ เพราะว่าน้ำตาลก็ทำให้ผิวเราเสียด้วย ก็ทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็แก้เบื่อแก้เซ็งได้ แล้วก็ทำให้กินเข้าไปก็เกิดประโยชน์ด้วย ข้อที่3นะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการนอนพักผ่อนให้เพียงพอหลายคนในช่วง work from home บางครั้งเนี่ยเวลาล่วงเลยไปนอนดึกมากๆ หรือว่านอนไม่เป็นเวลาอันนี้ไม่ได้ค่ะ ทำให้ผิวเราโทรม ลองปรับดูนอนก่อน4ทุ่ม เพราะว่าในช่วงเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งครึ่งตรงนี้เนี่ย โกรทฮอร์โมนจะสร้างทำให้เราเนี่ยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอทำให้ผิวเราเนี่ยกลับมาเปล่งปลั่งสร้างคอลลาเจนได้ ปรับเวลานอนนอนให้พอนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ นั่นก็คือให้เราเนี่ยมาบำรุงผิวหน้าบ้าง เนื่องจากว่าถ้าอยู่บ้านไม่ใช่ว่าไม่ต้องบำรุงนะคะ ผิวเราก็มีการสูญเสียไปตามกาลเวลาบ้าง เกิดจากการโดนพวกมลภาวะด้วย โดนพวกแสง UV แม้แต่อยู่ในบ้านเราก็โดน UV นะคะ UV จากแสงไฟนีออน UV จากแสงสีฟ้าจากจอมือถือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ พวกนี้ทำให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำได้ บำรุงยังต้องทาต้องเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็เลือกสารสกัดที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานิน ฝ้ากระของคุณจะได้จางลง แต่งดใช้ครีมขาวไวใสเร็วกัดลอก อันนี้ไม่เอานะคะ อยู่บ้านไปกัดลอกเขาหน้าพังหมด อันนี้ไม่ได้ค่ะและข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ถึงจะอยู่บ้านจะกู้ผิวโทรมยังไง เราก็ต้องดูแลด้วยการทาครีมกันแดดทุกวัน เพราะครีมกันแดดนี่คือคำตอบเลยเป็นเกราะคุ้มกันผิวเราจาก UV ทั้งหลาย ไม่ว่าเราจะออกไปเดินไปหน้าบ้าน ไปกวาดเก็บกวาดใบไม้ ไปรดน้ำต้นไม้ต้องโดนแสงแดดใช่ไหมคะ กลับเข้ามาในบ้านอย่างที่เกดบอกว่าต้องโดนจอมือถือ การทาครีมกันแดดคือเกราะคุ้มกันชั้นดีเลยก็เป็นข้อแนะนำ 5 ข้อง่ายๆ เพื่อกู้ผิวเสียนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาชุดดูแลฝ้าที่ปลอดภัยไร้สาร ไม่กัดลอกและดูแลง่ายๆ เกดแนะนำสั้นๆเลยเป็นของ KETHY ที่เกดใช้เองด้วย กับเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ช่วยเติมน้ำให้ผิวด้วยยกกระชับด้วย ใช้ร่วมกับกันแดดแล้วก็สบู่นะคะ ทักเข้ามาได้